เฮ้ทุกคนฉันเจอเรื่องที่แย่มากเลยระหว่างที่ฉันเดินทางไปเวียดนาม อ๋อคือมันแย่มากจนขนาดฉันตาหยีไปข้างหนึ่งเลยนะ คือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด แล้วก็แย่ที่สุดในขณะที่ฉันเนี่ยมาเที่ยวเวียดนาม ทุกคนดูสิ แล้วฉันขอบอกเลยนะ ว่าทุกคนควรจะรู้เอาไว้เลย ใครจะมาเที่ยวเวียดนาม อย่าทำให้ตัวเองมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ฉันรู้สึกโคตรจะแย่ขณะที่เดินทางอยู่ในเวียดนาม ฉันขอบอกตามตรง นี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอ๋อฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ฉันไม่รู้เลยว่าที่เวียดนามเนี่ยเขาจะมีวันหยุดที่แบบว่า มันยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย คือวันหยุดของเวียดนามนะ รู้ไหมฉันนึกว่าจะคล้ายๆที่อังกฤษหรือออสเตรเลีย โอเคนะ ฉันเข้าใจว่าแบบว่าช่วงวันหยุดอะคนจะแบบว่าใส่กางเกงขาสั้นออกมาเดินเล่นกัน แต่รู้ไหมที่มากไปกว่านั้น ถ้าเกิดวันหยุดเวียดนาม เขาจะหยุดเป็นเวลาถึง2 สัปดาห์เธอเอ้ย แล้วจะเกิดขึ้นอะไรในชีวิตคุณบ้างรู้มา ถ้าเกิดคุณมาติดอยู่ในช่วงเทศกาลเนี้ย เติมเงิน ATM ก็ไม่ได้ รถเมล์ทั้งหมดก็ถูกยกเลิก รู้ไหม ตอนที่ฉันมา cancel รถเมล์ไปแล้วถึง 8 คัน เฮ้ย ฉันงงจนตาถลนออกมา คือแบบอะไรเนี่ย แล้วก็ทั้งที่ฉันจ่ายเงินจองไปทั้งหมดแล้วนะ จริงๆนี่เขาควรจะแจ้งก่อนหรือปะ แล้วแบบทัวร์ก็ยังไม่ทำอะไรเลย ทุกๆอย่างปิดหมด ร้านอาหารเอ่ยอะไรเอ่ย ปิดไปหมดเลย คือมันแย่มาก สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานทุกอย่าง ปิดแล้วก็หยุดหมดเลย คือเธอ ฉันจะทำอะไรได้ คือฉันทำอะไรไม่ได้เลยนะ จะไปไหนก็ไม่ได้ คือไม่มีอะไรเลย แย่มากๆ ในเมืองเนี่ย เหมือนกลายเป็นเมืองผีอะ แล้วฉันก็แบบต้องติดอยู่ที่เนี่ย ร้านค้าไม่เปิด ร้านอาหารก็ไม่เปิด แล้วจะให้ทำยังไง ฉันจะไปไหนได้ ขอบอกเลยนะ ว่าถ้าเกิดคุณเดินทางมาที่เวียดนามเนี่ย จะต้องสำรวจแล้วก็ตรวจสอบวันให้ดีนะ ว่าตรงกับช่วงวันหยุดหรือเปล่า เพราะนั้นนะมันจะกระทบกับแผนการเดินทางของคุณ คุณจะแย่มากๆ และจะกลายเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะแย่ ฉันไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงต่อไป คือฉันพลาดมากๆ ฉันรู้สึกว่าพอฉันเจอแบบเนี้ย การเดินทางของฉันน่ะมันยากลำบากไปหมดเลย ทุกอย่างคือแบบผิดแผน ผิดไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาเวียดนามช่วงนี้เชียวนะ ช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงวันหยุดของเขาเนี่ย ทุกอย่างจะกลายเป็นเมืองผีในระยะเวลาถึง2 สัปดาห์เชียวอ๋อ ลูซี่บอกว่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับฉันเหมือนกัน ฉันติดอยู่ในฮานอยทั้ง 10 วันแน่ทำอะไรก็ไม่ได้ กิมมี่บอกว่าอ๋อไม่อยากจะบอกเลย ฉันก็เจอเหมือนกัน โอ้โห คือใครก็ได้ช่วยฉันทีได้มะ ฉันต้องแบบใช้ชีวิตอยู่กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะอะไรก็ไม่มี เหมือนกับเป็นฝันร้ายเลยทำอะไรก็ไม่ได้ อาหารนั้นแย่จริงๆ ส่วนแซนค่ะ บอกว่าปีที่แล้วฉันก็พลาดแบบนี้แหละ ติดอยู่ที่นาตรัง โอ้โห คือแบบว่าแย่มากๆ ฉันทำอะไรไม่ได้เลยนะ นอกจากหัวเราะให้กับตัวเองอะ <laughs> โนเวมเบอร์บอกว่ายินดีต้อนรับสู่เทศกาลเต็ดนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะเทศกาลเขาเฉลิมฉลองกันแบบนี้นี่เอง เอลบอกว่านั่นแหละการเยือนเวียดนามและการเข้าพักในโฮมสเตย์โดยเฉพาะอยู่แถวชนบทนะ โอ้โห ฉันขอบอกว่าถ้าเกิดเธอไปช่วงนั้นนะ คือจะเป็นประสบการณ์ที่แบบว่ามัน real มากๆเลยล่ะ เดียนบอกว่าคุณจะต้องไปอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวจ้ะ หรือว่ามาอยู่ในโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยโอเค หลายๆ อย่างยังคงเปิดให้บริการอยู่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเทศกาลเต้นที่อื่นก็จะปิดหมดเลย บีบอกว่า โอ้ฉันก็เจอประสบการณ์แบบนั้นเหมือนกัน แย่มากๆเลย ฉันรู้ตัวช้าไป ฉันไปอยู่ที่ฮอยอัน โอ้โห คือเธอเอ้ย ฉันไม่รู้เลย ว่าทุกอย่างอะปิดหมดเลย ปิดประกาศปิดแล้วก็ไม่บอกล่วงหน้า ฉันแบบว่าอยากจะแบบอยู่เที่ยวในสถานที่ที่สวยงาม แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ทริปของฉันเนี่ยมั่วไปหมดเลยทำให้ฉันวางแผนผิดหมด เมียนบอกว่าคุณน่าจะถามคนเวียดนามซะหน่อยนะ หรือไม่ก็ถามคนในท้องถิ่นเนี่ยจะได้จัดการการเดินทางได้ไงจริงๆเนี่ยคนเวียดนามหลายคนเขารวมตัวกันไปเฉลิมฉลองเทศกาลเต้ที่อื่นโอ้ขอบอกเลยนะ ว่าช่วงเนี้ยจริงๆอาจจะเป็นช่วงที่มีความสุขมากเลยล่ะซิมมี่บอกว่าฉันก็ทำผิดพลาดมาก่อนเหมือนกัน โอ้โห วันหลังเนี่ยจะไปเที่ยวประเทศไหน ฉันจะต้องศึกษาให้ดีก่อนเลยนะ คริสบอกว่าโชคดีเหลือเกินที่ฉันไม่มีปัญหาแบบนั้น เพราะว่าฉันไปกับกรุ๊ปทัวร์เขาจะบอกเราล่วงหน้า โอ้โห ถ้าเกิดฉันไปเที่ยวเองนะ ฉันก็คงแย่เหมือนกันนะจอร์เจียบอกว่าไม่เป็นไรนะจ๊ะเอาใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณวางแผนดีๆเนี่ย แล้วก็ได้มาเข้าร่วมการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ คุณจะรู้เลยว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์จริงๆ โอ้ยังว่าแหละเนาะ ฉันเข้าใจคุณแหละ เวลาแบบว่าเกิดอะไรที่แบบว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดอะแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีนะจ๊ะ ดานิเอลบอกว่าโอ้ยฉันเจอเหตุการณ์แบบนั้นขอบอกเลยว่าเป็นฝันร้ายจริงๆอาเชอร์ค่ะบอกว่าและที่แย่มากไปกว่านั้นก็คือเทศกาลเต็ดเนี่ยไม่ได้เป็นวันหยุดที่แบบว่าเป็นวันตรงกันของทุกๆปีเนี่ยสิ คือฉันไม่รู้เลยนะ ฉันก็เลยตัดสินใจไม่ไปเที่ยวเวียดนามดีกว่า ไม่รู้ว่าจะมาเพื่อที่จะเสี่ยงที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำไม จีจี้บอกว่าโอ้โห ฉันจำได้เลย ครั้งแรกที่ฉันไปเยือนฮานอย ฉันไม่รู้เลยนะว่าทุกอย่างจะปิดหมด ไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลย อยู่แต่กับในที่พักอย่างเดียวคือแบบว่าฉันรู้สึกว่า โอ้โห เหมือนกับแบบติดเกาะอะคือทำอะไรก็ไม่ได้ เป็นอะไรที่แย่มากๆเลย เอมิลี่บอกว่าฉันรู้สึกเซ็งสุดๆ ฉันอยู่ในเวียดนามตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันอยากจะกลับออสเตรเลียเดี๋ยวนี้ แต่ทำอะไรไม่ได้ จะไปสนามบินก็ไม่ได้เพราะอะไรรู้มะรถบัส cancel ทั้งหมดเลย โอ้โห ฉันรู้สึกว่าพอแล้วทีเดียว ฉันแบบว่าแย่มากๆเลยอะแดนนี่บอกว่าเสียใจด้วยนะจ๊ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าลองดูวันอีกทีนึงอะขอให้เธอมีความสุขมากๆนะ ถ้าเกิดไม่ติดเทศกาลเนี้ย ฉันคิดว่าการเที่ยวเวียดนามเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะ ส่วนแครีค่ะ เธอบอกว่า โอ้โห ฉันเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับเธอเลย โอ้ยขอบอกว่าจ่ายค่าตั๋วค่าทัวร์อะไรไปเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไงอะจะไปเที่ยวไปอะไรก็ไม่ได้ คือจะทำอะไรที่โรงแรมก็ไม่สามารถทำอะไรได้ โอ้โห เธอเอ้ย เป็นความเบื่อที่แบบว่าสุดแสนจะยอดแย่ ส่วนเอเลนบอกว่าฉันเจอปัญหาเดียวกัน ตอนแรกฉันก็นึกว่าเออ ก็สนุกดีนะ ติดอยู่ในที่พักแบบว่าทำอะไรก็ได้ แต่แบบโอ้โห เธอรู้มาว่าจริงๆ เนี่ยมันส่งผลกระทบกับการวางแผนการเดินทางทั้งหมดเลยนะ ฉันรู้สึกว่าแบบทริปของฉันน่ะคือวางแผนเอาไว้อย่างดี แล้วทุกๆอย่างก็ต้องมาเสียหมดเลย ฉันไม่รู้จะต้องทำยังไง โอ้โห คือบอกได้คำเดียวว่ามันแย่มากๆ ส่วนอับดุลเขาก็บอกว่า โอ้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วแหละ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ฉันก็เจอเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเกิดฉันรู้ว่าเขาจะปิดหมดแบบนี้นะ ฉันรีบหนีไปตั้งแต่แรกก็ดีละ โคกี้ค่ะบอกว่า อ้าว แล้วคุณกินอะไรล่ะในเมื่อติดอยู่ที่โรงแรม เธอบอกว่า โอ้ยังโชคดีนะว่าที่โรงแรมเราอะมีร้านอาหารบริการอยู่ด้านล่าง ไม่อย่างนั้นละแย่เลย แต่ว่าร้านอาหารที่อื่นบริเวณรอบนอกอะปิดหมดเลยไม่มีร้านอะไรเปิดเลย ลอเรนบอกว่าฉันก็เจอเหตุการณ์นี้เหมือนกันอ๋อไม่รู้สิ ไม่มีคำจะบรรยายเลยอะซิลินบอกว่าฉันก็เจอแบบนั้นเหมือนกัน เมื่อ2-3ปีที่ผ่านมาฉันได้ไปเที่ยว โอ้โห เธอเอ้ย ไม่มีอะไรทำเลย จริงๆ เนี่ยเขาน่าจะแจ้งก่อนเนาะว่าแบบว่าช่วงเทศกาลนี้ทุกๆอย่างจะปิดหมดเลย นักท่องเที่ยวจะได้ทำตัวทัน แต่ว่าเนี่ยแม้แต่ทางโรงแรมก็ไม่ได้มีการแจ้งอะไรเลย นักท่องเที่ยวก็ไม่รู้อะสิ ใครจะอยากมาอยู่เฉยๆแบบนี้แล้วเบื่อแย่เลยอะโอ้โห คือเข้าใจนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดมาเที่ยวเนี่ยแล้วแบบทำอะไรไม่ได้ต้องแกวอยู่ในที่พักอย่างเดียว เป็นเวลาถึง2สัปดาห์โอ้โห คงจะแบบว่าเศร้ามากๆจนตาหยีเหมือนคุณพี่คนนี้แน่ๆเลยค่ะ ใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ